Nutpinto channel
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมโนปินตัสนัทปิ่นโตใน TEKKEN 7 Story Mode ตอนที่ สอง ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เฮฮาชิกลับมายึดบริษัทมิชิมะไซบัสึเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางฝ้าของ G Corporation เนี่ยก็จะมีคาซุยะเขาเรียกว่าชักใยอยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วจินก็ยังหาตัวไม่เจอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามครับผม ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะบินไปที่ไหนสักที่นะครับ
Sirius Marksman.
กลุ่ม Sirius Markmen ก็เหรอ
Says here they're based in Italy.
ดูเหมือนพวกเขาเนี่ยจะมีฐานทัพอยู่ที่อิตาลีนะ
A society of exorcists who've historically held influence throughout Europe.
เป็นกลุ่ม สังคมของพวกหมอผี ผู้ที่ถือครองประวัติศาสตร์ยาวนานในยุโรป
What are you planning this time?
นี่คุณวางแผนจะทำอะไรกันแน่นะเฮฮาชิ
ジンが財閥を使ってめちゃくちゃしよったからな。
จินเนี่ยใช้บริษัทไซบัสึในการก่อความวุ่นวายนี้ถ้าหากว่าสิ่งที่เขามองหาคือความวินาศกรรมของโลกแล้วก็
世界をしょ意味がない。世界中の世論を味方につけねばならん。
การล้มคาซึยะเดียวคงไม่พอ มากกว่านั้น เรา ต้องการให้
Surely you can't be planning on using the society's underground network?
ประชาชนอยู่ข้างเดียวกับเราด้วย อย่าบอกนะว่าคุณ
G 社のトップがデビルであることが知れ渡れば、
คิดจะใช้เครือข่ายพวกพวกใต้ดินน่ะ
晴れて人間であるわしの正当性を主張できん。
การจะต่อกรกับพวก G Corporation ฉันเนี่ยจะต้องได้รับการยอมรับจากประชาชนทั่วไปก่อน
今回の大会はその格好の宣伝の場となるじゃろう。
ซึ่งการจัดทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมาน่ะจะเป็นเวทีที่ perfect ที่สุดในการเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดนี้
間もなくじゃ。
เอาล่ะ ดูเหมือนที่หมายของเราจะอยู่ในสายตาแล้ว จะถึงแล้วนะครับ นี่จะไปอิตาลีเพื่อไปเหมือนกับไปติดต่อกลุ่มหมอผีให้มาเข้าร่วมด้วย ดึงเครือข่ายใต้ดินเข้ามาร่วมมือกับเรานะครับ มาถึงแล้วครับ เป็นโบสถ์อิตาลี
Raiding their H Q for not returning your calls? You're quite the negotiator.
มาบุกฐานทัพของพวกเขาเนี่ยนะ
打って響かぬならねじ伏せるまで
คุณนี่ไม่เป็นนักต่อรองที่เดียวซะเลย
当然の対応じゃ。
If you say so.
มาแล้วครับ เฮฮาชิ ไม่ได้มาเจรจาครับ มาบุกเลยครับ นี่มันกลุ่มอีกาดำนี่ หน้ากากอีกาดำ โอ้โห ขนาดเฮฮาชิคนเดียวยังลำบาก นี่มึงมากันนีน่าด้วยจะสู้ได้ไง
そんなおもちゃではわしは倒せん。
พวกแกเนี่ย เป็นแค่ของเล่นสำหรับฉัน
Sei venuto di persona.
อ๋อ
Allora è vero ciò che si dice sul tuo conto,
คุณ สินะ ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเฮฮาชิ
Heihachi.
貴様が最強のエクソシスト、
คลาดิโอสินะ
クラウディオか。
หมอผี
Mi sembrava di aver declinato la tua offerta.
ที่ทรงพลังที่สุดใน โลก ผมก็คงปฏิเสธสิ่งนั้นไม่ได้หรอกครับ
I cacciatori Sirius sono unici al mondo
กลุ่มของพวกเราซีริ อุสมาร์คเมนน่ะ
e siamo sempre stati indipendenti.
มีเอกลักษณ์และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
Non intendiamo metterci al servizio dei capricci di qualche corporazione.
พวกเราไม่มีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกับองค์กรอย่างพวกคุณหรอก
それは貴様の事情だ。
นั่นมันเป็นเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน
わしの事情ではない。くだらん交渉は終わりじゃ。
ฉันไม่มีเวลามากพอมาต่อรองกับเรื่องไร้สาระแบบนี้
わしがここに直々参った意味、分かっておろ
แกรู้อยู่แล้วว่าฉันมาทำไม
Se è così, dovrò escogitare un'altra soluzione per farti ragionare.
ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องทำให้คุณเนี่ย ฟังเหตุผลของผมบ้างแล้ว โอ้โหเต็มหัวกูเลย ยิงพลังได้ด้วย ไม่ฟังใช่ไหม ให้มันฟังด้วยมัด เออ ไปแม่งใครแตกวะโอ้ยเจ็บจุงเบย ทุ่มครับ ฮาชิ โอ้โหเตะแรงฮะ โอ้โห หมอผีคนนี้ไม่ธรรมดา เออ อะไรวะเชี่ยโอ้ย โอ้ย อย่าตาย เอ้ย ใครชนะวะ
You
เอ้าเฮียกูแพ้
lose.
โอ้โหแม่ง เอาไหม
Se è
ไอ้หมอผี
così,
ไอ้หมอผี
dovrò escogitare un'altra soluzione per farti ragionare.
พูดภาษาเฮียอะไรของมึง ก้มหลบ
Fight.
อ่ารู้ทันแล้วไม่ได้แดก เออ มีคอมโบแล้วครับรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรบ้าง อะไร ไม่ใช่มึงมายิงเลเซอร์ใส่กูไม่ใช่เป้าเออ อือหือ เออ ตูม เป็นยังไงล่ะไอ้หมอผี อ้าวแม่งท่าไม้ตายมา โอ้ยหัวกูอีกแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมีเคาน์เตอร์ด้วย หลบได้นี่แน่ อืม โอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย หมอ หมอฮะ หมอ เฮ้ยเชี่ยมเคาน์เตอร์ได้หมดเลยวะ โอ้โหท่าไม้ตาย ไม่ได้แดกกูหรอก กูนี่แหละจะต่อยมึง เออ กูคือเฮฮาชิ เออ ขี้แตกไปเด้ <laughs> หอบครับหอบ แก
Tu sei un umano
แกมันเป็นมนุษย์ที่มีพลัง
con la forza di un demone.
เหมือนปีศาจ
そうじゃ。
ถูกต้อง
わしは正真正銘
ฉันก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง
人間様だ。
แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ย
しかしわしの息子和也は違う。
แกจะพูดแบบนี้กับลูกของฉันไม่ได้เพราะลูกฉันเป็นปีศาจ
Questo demone.
นี่มันปีศาจนี่
Vuoi davvero opporti a un simile abominio?
じゃから再三通告したはず。わしとお前の目的は同じ。共にデビル討伐を目論むものじゃと。
ใจพวกเราจัดการกับพวกนี้งั้นเหรอ บอกแล้วว่าฉันจริงใจ เราสองคนเนี่ย มีเป้าหมายเดียวกันคือจัดการปีศาจยังไงล่ะ
拳での決着はついた。
หมัดของฉันเนี่ยจะจัดการมันเอง
貴様には世論の扇動に一役買ってもらうぞ。
แล้วแกมีหน้าที่คือทำให้ประชาชนเห็นพ้องต้องกับเรา อืมใช้องค์กรหมอผีที่แบบว่ามีชื่อเสียงนะครับเกลี้ยกล่อมให้ประชาชนเชื่อ ว่ามิชิมะเนี่ย ต้องการจะกำจัดปีศาจจริงๆเยโดนี่คือมาไม่ใช่มาขอร้องนะมาอัดเขาแล้วก็บอกให้เขาทำตามนะครับลำดับต่อไป
Day in, day out, I found myself at the library, poring over articles,
วันแล้ววันเล่า ฉันเนี่ยใช้เวลาอยู่ในห้องสมุด
company directories, history books, you name it.
เพื่อหาบทความต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
I scavenged them all, looking for anything I could find on G Corporation's Kazuya,
ฉันค้นหามันหมด เลย หาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องที่ฉันจะสามารถหาได้เกี่ยวกับ G Corporation เกี่ยวกับคาซึยะ
including his historical and familial links to the Mishima Zaibatsu.
ดูเหมือนว่า ประวัติศาสตร์ของเขาจะเกี่ยวข้องกับบริษัทมิชิมะไซบัสสึด้วยแล้วความจริงก็ได้ถูกเปิดเผย
The truth had to be revealed, even if it meant doing so alone. The Mishimas were warriors hailing back as far as the Taira and Minamoto eras.
มิชิ มะเนี่ยคือกลุ่มนักรบ ที่เกิดขึ้นในยุคของ
With the advent of World War, they capitalized on the increased military demand.
มินาโมโตะนะครับ พวกเขาเข้าร่วมสงครามโลก แล้วก็ก่อตั้งกำลังทหารขึ้น
During my research, I came across two significant names.
มา ในขณะที่ฉันกำลัง research อยู่นั้น ฉัน ก็ได้เจอกับชื่อประหลาดสองชื่อ
The first was Jinpachi Mishima,
คนแรกก็คือจิน ปาชิ
head of the Mishima. He abhorred this conflict and reacted accordingly against the organization's military expansion by resolving instead to devote his family's legacy solely to martial arts.
พ่อของพ่อเฮฮาชิอีกทีหนึ่ง นี่คือชื่อแรกที่เขาเจอครับ อันนี้เป็นตัวละครลับในภาค ก่อนๆด้วยนะ เขาเป็นคนที่ก่อตั้งวิทยายุทธของตระกูลขึ้นมา
However, all that changed when Heihachi wrested control of the family helm,
แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเฮฮาชิเข้ามาปกครองครอบครัว
proceeding to rename the organization the Mishima Zaibatsu.
แทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทให้เป็นมิชิมะไซบัสสึ นั่นเองเหมือนในปัจจุบันนี้
As its head, Heihachi secured its reputation as a world-leading military firm.
หลังจากนั้นก็ทำให้บริษัทกลายเป็นบริษัท ที่มีกำลังทหารมาก
Which brings us to the second name, Jin Kazama.
ที่สุด หลังจากนั้นก็มาถึงชื่อที่สองจิน คาซามะ
Seizing control from Heihachi, he reigned over his empire until only recently.
บุกยึด การ ควบคุมจากเฮฮาชินะครับ
He was also the one who started this damn war, which took everything from me.
แล้วก็รวบรวม กำลังทั้งหมด เพื่อสร้างสงคราม บ้าๆนี้ขึ้นมา
I dreamed of one day killing him with my bare hands.
ฉันฝันว่าวันหนึ่ง ฉันจะได้ฆ่าเขาด้วยมือของฉันเอง หวังว่าจะฆ่าจินนะครับ คือไปทำ research นักข่าวคนนี้ ในห้องสมุด ก็ยังหาจินไม่เจอครับ
デビルという存在を世に知らしめ、
การที่จะเปิดโปงปีศาจให้โลกได้รับรู้นั้น
わしの正当性を主張するには、
ฉันต้องใช้จิน
やはりジンは外せん。
มิชิมะเฮฮาชิพูดเช่นนี้
Jin Kazama.
จินคาซาม่างั้นเหรอ
So che il suo demone interiore supera perfino quello di Kazuya.
ฉันได้ยินว่า ปีศาจในตัวเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าคาซึยะอีก
Un momento.
เดี๋ยวก่อนนะ
Che fosse lui.
หรือว่าเขาจะเป็น
Do you know something?
นายรู้อะไรงั้นเหรอ
Ci hanno riferito che un essere disumano è apparso in Estremo Oriente.
เราได้รับข้อมูลมาว่ ามีปีศาจถูกค้นพบ ในตะวันออกกลางเนี่ย
人間とは思えぬ。
อะมนุษย์งั้นเหรอ
確かに奴は得体の知れぬ化け物じゃ。
ดูเหมือนว่านั่นน่ะจะเป็นคำที่เหมาะมากที่จะใช้อธิบายเจ้าจินตนนั้น
So that means Jean is.
นั่นหมายความว่าจินเนี่ย
どこにいようと構わん。
ช่างมันเถอะเราจะหาเขาให้เจอไม่ว่าเขาจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ตาม
とにかく何としてでも見つけ出し、
แล้วลากมันออกมาด้วยกำลังของพวกเรา
ここに引っ立ててくんのじゃ。
แปลตามเลย เยอะเหลือเกินบทแปลเนี่ย แล้วก็มีคนขับคอปเตอร์มาที่กลางทะเลทรายที่ตะวันออกกลางครับ ดูเหมือนจะได้ตัวจินมาแล้วด้วยว่ะ อ้าว ใครกันครับที่จับตัวจินได้
Everything looks clear.
ทุกอย่างเคลียร์
En route to the United Nations H Q.
กำลังมุ่งหน้าไปยัง United Nations เอช คิว ครับ ก็คือฐานของพวก United Nations ตูม อ๋อ ตอนแรกนี่คือพวก G Corporation ครับ ได้ตัวจินไปแต่ว่าจินก็ระเบิดหนีออกมาได้ แล้วก็ตัดมาที่ฉากนี้นะครับ หลังจากคอปเตอร์ระเบิด จินก็เดินเดียวดายอยู่ในท้องทะเลทรายนั่นเอง ยังไม่มีใครเจอเขาหรือเปล่า อ๋อ มีคนตามมาด้วยครับ หยุด เดี๋ยวนี้ พวก G Corporation มาแล้วอ่ะ จินจะยอมเหรอครับ ไม่มีทาง เยโด ยิงเลเซอร์ ไม่มีใครสู้เขาได้ ในร่างปีศาจ บริเวณตลาดสดในตะวันออกกลาง ดูเหมือนจินจะรอดมาถึงตรงนี้นะครับ เข้ามาในเมืองแล้วว่ะ อาการปางตายครับ มีปลอกคอ มีโซ่ล่ามคอด้วย ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เออ ฉันเจอเขาแล้ว ทั้งนั้น นี่ครับ มันมาอีกแล้วครับ จินพยายามจะหนีแต่ว่าไม่มีแรงนะฮะ เอามือไว้ที่พื้นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มีคนมาช่วยครับ พ่อหนุ่มคนนั้นหรือเปล่า นี่คือ ลาสครับ ลาสอเล็กซานเดอร์สัน ขอโทษทีนะ ผู้ชายคนนี้มากับฉัน ลาส ลาเป็นหัวหน้ากองกำลังฝ่ายกบฏครับ แล้วเราจะได้บังคับลาครับ เอ่อหมายถึงคน <laughs> ไม่ใช่ลา เฮ้ย ใช้ปืนได้ด้วย เย้ เย้ ใช้ปืนยิง ไม่ต้องต่อยครับ ยิงอย่างเดียว อ๋อ ไม่ต้องสู้ด้วยหมัด ทางนี้ไอ้กลวก กูเล่นเคาน์เตอร์มาเยอะ แม่ ยิงอย่างเดียวเลยครับ ดอช อะไร จะเข้าใกล้ฉันเหรอ ง่ายไปหน่อยไหม อ๋อ มีต่อยด้วยเว้ย เฮ้ย ไม่นะ ตัวนี้กูบังคับเป็นอยู่บ้าง โอ้ยเจ็บ มีวิถีนินจาอยู่เบาๆ อื้อ โอ้ยหัวทิ่ม เตะลอยฟ้า นภาเหิน อื้อหือ หมดครับ มีอีกไหมอ่ะ มีทหารมาเพิ่มครับ ดูเหมือนลาต้องพาจินหนีครับ เออ เยโดอย่างพริ้ว ไปแล้ว อ้าวแล้วก็แว้นหนีไปได้ครับ ผ่ารถไฟไปเลย เดอมีความบูแอคชั่น Fast and Furious ในเกมนี้ด้วย
中東にて風間陣の姿を捉えました。
ดูเหมือนจินจะปรากฏตัวแล้วครับในตะวันออกกลาง มากับผู้ชายคนนี้ครับลาสอเล็กซานเดอร์ สัน
Is that Lars?
นั่นลาสงั้นเหรอ
ほう、
อ๋อ
奴もジンを狙っていたのか。
หมายความว่าเขากำลังตามตัวจินอยู่เหมือนกันสินะ
Things just got a whole lot more complicated.
ทุกอย่างชักจะเริ่มวุ่นวายแล้วสินะ
すぐさま追跡部隊を向かわせます。
No, there's no point.
เราจะส่ง ทีมออกไปได้ไหมครับ
We'll have to stay one step ahead.
ไม่จำเป็น เราต้องก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ต้องนำพวกมันไว้
Ma se l'essere disumano in Estremo Oriente non era Jin,
แต่ว่าไอสิ่งที่เราเจอในตะวันออกกลางเนี่ยไม่ใช่จินนะ
chi era? O cosa era?
งั้นมันจะเป็นใครได้ล่ะ อ้าวแปลว่ามีปีศาจอีกตัวหนึ่งครับที่ไม่ใช่จินที่ถูกพบที่ตะวันออกกลาง หมายถึงคนนี้หรือเปล่าครับ โกคิครับ อาคุมาจาก Street Fighter นี่เอง
This lead sent me on a journey through countless documents,
Chapter ห้า วงจรแห่งความเกลียดชัง
where I finally found her name in a single paragraph,
ฉันศึกษาไปเรื่อยๆ และในที่สุดฉันก็เจอชื่อของคนคนหนึ่ง
Kazumi Hachijo.
คาซึมิ ฮาจิโจ
There was no mention of what kind of life she and Heihachi had led together,
ไม่รู้ว่าเธอมี ชีวิตยังไง ตอนที่อยู่กับเฮฮา ชินี่คือเมียของเฮ
but it confirmed that Heihachi was Kazuya's father and Kazumi his mother.
ฮาชิครับ แต่ว่ามีการระบุแน่นอนว่าคาซึมิคือ
That's when I realized something shocking.
แม่ของคาซึยะ
The year Heihachi seized control from Jinpachi and established the Zaibatsu
และฉันก็ ได้เห็น ความจริงบางอย่างครับ
was the same year his wife Kazumi had died,
ปีที่เฮ ฮาชิก่อตั้งบริษัทเป็นปีเดียวกับที่คาซึมิตาย
and Kazuya had fallen from a cliff,
แล้วก็เป็นปีเดียวกับที่คาซึยะ
sustaining terrible injuries.
ถูกโยนลงมาจากเนินเขาครับ
What could all this mean?
ทั้งหมดนี้หมายความว่าไงกันนะ คือในปีที่ก่อตั้งบริษัทก็เมียเขาตายด้วยแล้วก็โยนคาซึยะลงเหวไปด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ครับยังคงนึกถึงความหลังตอนที่โดนเฮฮาชิ พ่อของตัวเองโยนลงมาจากภูเขา แต่ไม่ตายนะครับ เหมือนเขาได้ทำสัญญากับปีศาจเพื่อ ขอพลังมาสู้เฮฮาชิเพื่อล้างแค้นครับ แต่จริงๆแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันต่อไป
We have a handle on Heihachi Mishima's movements.
ดูเหมือนเราจะได้ความเคลื่อนไหวของพวกเฮฮาชิแล้วครับ
It appears he is conducting a thorough search for Jin Kazama.
ดูเหมือนเขาพยายามจะตามหาจินคาซามะอยู่
ジンを使う気か。
ตามหาจินงั้นเหรอ เอาละ
作戦の準備を急がせろ。
เรารีบเตรียมการของพวกเราได้แล้ว ให้เร่งมือครับเพื่อทำอะไรบางอย่าง แล้วภาพก็ตัดไปอีก มาที่บทที่หก Awakening การตื่นขึ้น
Frustration had become a part of my daily life.
ตอนนี้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วย ความ
Eventually, I ran into a guy in a restaurant.
สับสนกังวลวิตก และอยู่ดีฉันก็ เจอคนคนหนึ่งที่ร้านอาหาร
His eyes burned with an almost ungodly fighting spirit.
สายตาของเขาเนี่ย
And he looked at me as though he could see the darkest depths of my soul.
เหมือนจะจับจ้องมาที่ฉัน มองเห็นความเศร้าอันมืดมนของ ฉัน
So, you're the one who's been looking into the Mishima Zaibatsu's affairs?
นายสินะ ที่กำลังตามสืบข่าวเรื่องของมิชิ มะไซบัสึอยู่
He said before making his way to the exit.
เขาพูดกับฉันอย่างนั้น แล้วเขา ก็เดินออกไปจากร้าน
The way he stared at me from the door
อาหารแห่งนั้นนะ ครับ
let me know that he wanted me to follow him.
แต่ว่าท่าทางที่เขา ทำเนี่ยเหมือนกับให้ฉันตามเขาออกไป
Hypnotized, I walked slowly towards him.
เหมือนฉันโดนสะกดจิต ฉันก็เลยเดินตามเข้าไปช้าๆ
As we left the restaurant, he formally introduced himself.
หลังจากออกไปที่ร้านอาหารเขา ก็แนะนำตัวเอง
His name was Lee Chao Lan.
เขาชื่อรีชาวลาน คนนี้ก็เป็นตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับลีชาวลาน นี่ครับลี เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Excellent。
เยี่ยมไปเลย
助けた恩を蹴りで返すとは、とんだじゃじゃ馬ぶりだ。
เธอตื่นแล้วสินะ แต่นี่ไม่ใช่วิธีที่เธอควรจะทำกับคนที่ช่วยชีวิตเธอไว้นะ
うん。
ช่วยชีวิตงั้นเหรอ เอาหัวหลุดไอ้เหี้ยเป็นหุ่นยนต์เหรอ
私は
แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
なぜここに。
うん。記憶システムがまだ正常でないようだ。
ดูเหมือนว่าระบบของเธอจะถูกทำลายและมีความเสียหายเกิดขึ้น ต่อหัวให้ครับ
不審者を確認。排除します。
คุณเป็นบุคคลต้องสงสัย
やれやれ、
ต้องทำลายซะ
手荒なことはしたくないのだがね。
เออเป็นฉันฉันจะไม่ทำแบบนี้นะ ดูเหมือนเราต้องสู้กับอลิซ่าครับ ใครวะ เป็นหุ่นไซบอร์กครับ แล้วกูก็ใช้ลีไม่เป็นนะ แต่ดูเหมือนจะมีท่าเตะที่รวดเร็วพอๆกับหัวหลางนะครับ ต้องลองใช้ดู นี่นะ เตะแรงใช่ไหม โอ้ย เย้เตะรัว เย้เตะรัว เตะหัวทิ่มไหนท่าหมัดเป็นไงบ้าง มีการกระโดดข้ามหัว ว้า ยกสองเหมือนเดิม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ต้องลุกเลยรอก่อน รอก่อน ไอ้เหี้ยเตะหัวหลุดอีกแล้ว เตะไม่ work ใช้หมัดก็ได้เว้ย ยังไง กูใช้ไม่เป็นไง หันหลังไว้หนู เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
行きます。
เอาอีกแล้ว
死ね。
ยังดีนะเลือดเหลือเยอะ โอ๊ย นอนเลยลูก เออ เตะล่างทีเดียวก็จบแล้วนัด เออ แม่งบังคับไม่เป็น บางคนบอกให้กดดูท่าท่าแม่งเจ็ดสิบกว่าท่าครับมันต้องฝึกก่อนครับการจะเล่นตัวไหนให้คล่องได้เนี่ย
少し予定が狂ってしまったが、
ถึงมันจะไม่สำเร็จนะแต่ดูเหมือนฉันจะ restart system ให้เธอได้แล้ว
起動テスト完了だ。今の刺激で
ตอนนี้เธอจำฉันได้หรือยังหรือว่าฉันเป็นใคร
記憶システムもまともになったのではないかな。
あ、まさかあなたは。
ฮะ คุณนั่นเองอะ อ๋อจำได้แล้วครับความทรงจำในครั้งก่อน
変な社長さんのリー。
ซี อี โอ บ้าๆคนนั้น ลีอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
変なは余計だが、
ฉันชื่อลีเช่าหลานต่างหากล่ะ
あとリー・チャオラン。
แล้วก็ช่วยตัดคำว่าบ้าๆออกไปด้วย
まあ思い出してくれて光栄だ。
เอาล่ะอย่างน้อยก็เป็นเกียรติมากที่คุณจำผมได้
でもなぜあなたが
แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
私を。私は一体。
คนนี้เป็นใครผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมันคงบอกให้เรารู้เอง
なるほど。
เอาเลยนะ
完全回復とまではいかなかった。
ดูเหมือนเราจะต้องเล่ากันยาวเลยล่ะอลิซาฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับเป็นหุ่นยนต์
I already knew about Lee Chaolan's company,
บทที่เจ็ดครับ Onslaught การฆ่าล้างบาง
Violet Systems, famous for its humanoid research and brilliance in the field of ergonomics.
ดูเหมือนเขาจะได้มาพูดคุยกับ ลีมากขึ้น ลีคือบริษัทอัจฉริยะนะครับ
As a child, Lee had been adopted by Heihachi Mishima,
ที่สร้างฮิวแมนอยนะครับ ก็คือสร้าง หุ่นยนต์ ในตอนที่เป็น เด็กเนี่ยลีได้
so he knew Kazuya of G-Corp
รับการเลี้ยงดูจากมิชิ มะนะ ครับ
and once shared a rivalry with him in the ring.
แล้วเขาก็รู้จักกับคาซึยะด้วยที่ บริษัท G Corp
I listened intently, excited about this new breakthrough.
ฉันกำลังตื่นเต้นกับการได้รับข่าวสารใหม่ๆเหล่านี้
Lee's knowledge went beyond that of any article I had read.
ลีรู้มากกว่าที่ฉันได้อ่านในบทความ เยอะ
What he said next, though,
สิ่งที่เขาพูดต่อมานั้น
unsettled me.
ยังทำให้ฉันงงอยู่
君は悪魔の存在を信じるかい？
คุณเชื่อในเรื่องของปีศาจไหม
He continued.
เขาเล่าต่อไปว่า
すべてはカズヤだ。
ทุกอย่างเนี่ย
奴の血が三島家を狂わせ。
กลับมาอยู่ที่คาซึยะหมดสายเลือดของเขาเนี่ยเป็นสายเลือดต้องสาปจากมิชิมะยังไงล่ะ แล้วก็ตัดกลับมาที่อลิซากับลีครับแปลว่าลีนี่เป็นคนที่
どうかな？何か思い出した。
เอ่อเฮฮาชิเคยรับมาเลี้ยงไว้ตอนเด็กนะครับแล้วเขาก็กลายมาเป็น ซี อี โอของบริษัทที่สร้างหุ่นยนต์
君がここに来た理由も、君が一緒にいた男のことも
เอาล่ะตอนนี้คุณกำลังนึกถึงใครอยู่งั้นเหรอ
思い出せないか。
マスターだった風間仁の命令である男の人と戦ったことは覚えてるんです。
ดูเหมือนฉันจำได้ว่า
それまでに
ฉันเป็นลูกน้องของจินคาซาม่าฉันสู้ตามคำสั่งของเขาและฉันก็ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้มากมาย
たくさんの戦いをしてきたことも。でもその人がどんな人だったかは
แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนฉันก็ยังจำเพิ่มเติมกว่านี้ไม่ได้เลยอ่ะแต่วันนี้เคยทำงานให้จินครับเป็นหุ่นยนต์ของจิน
全く。
แล้วก็มี ความสนิทชิดเชื้อกับลาสอเล็กซานเดอร์สันด้วยนะครับ อาจจะเป็นคนรักกันหรือเปล่า ไม่รักกับหุ่นยนต์ได้ด้วย แต่ร้องไห้ครับดูสิ
涙が
น้ำตา
どうして？
ทำไมกันนะ
今君の目にあふれているのは、その男に会いたいという強い思いさ。
ดูเหมือนว่าน้ำตานั่นจะเป็นความปรารถนาที่คุณอยากจะได้เจอกับเขาสินะ
人と同じね。
อยากจะเจอกับลาสครับ
人と
ความเป็นมนุษย์ของฉันนั่นเหรอ
同じ。
泣いている乙女を放っておくなど、
เอาล่ะ
私の美学に反する。
มันคงขัดกับปณิธานของฉัน ถ้าฉันจะปล่อยให้
君を彼の居場所へ案内してあげよう。
สาวน้อยอย่างเธอต้องร้องไห้
本当ですか？
เอาล่ะ ฉันจะพาเธอไปหาเขาเองจริงเหรอ
ああ、お出かけの時間だ。
ใช่พวกเราจะไปกันเดี๋ยวนี้เลย อ้าว ระเบิดครับ มีคนบุกว่ะ อันนี้เป็นฝ่ายของมิชิมะไซบัสสึครับ
適正の生体反応を確認。
ตรวจจับศัตรูได้
鉄拳衆。
กองกำลังเทคเก้นฟอร์ส
やれやれ、無断侵入。
เฮ้ยหยาบคายจริงๆเลย อย่างน้อยพวกเขาน่าจะเคาะประตูซะหน่อย โอ้
リーさん。
แพ้ก๊าซครับ คุณลี อลิซ่าเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ก็เลยไม่มีผลกระทบกับก๊าซพวกนี้ครับ มาแล้วว่ะ ต้องออกลงแล้วครับ อย่างเท่ เยโด ได้ใช้ว่ะ อิกิมัส ให้ ใช้เป็นไหมถามใจเธอดู แต่น่าจะใช้ง่ายกว่าลี มีความบัลเล่ มีความ <laughs> มีความถอดปีกบิน อิกิมัส ใช้ง่ายกว่าครับ ลีมันเหมือนเบาๆไงไม่รู้ หรือผมใช้ไม่เป็นก็ไม่ทราบ นี่แน่ เฮ็ดแค่ เจาะยางด้านล่าง เตะกลางด้านบน เออดีว่ะท่าแม่งแบบกดง่ายดี เออ เตะกูหัวหลุดก็ช่างมึง แรงด้วยประเด็น ท่ามันหนักอ่ะ ชอบใช้ตัวที่มันท่าหนักๆอะครับ สะใจดี เวลาศัตรูกระเด็นเนี่ย เออ มีความคอมโบ ย่า ลุกขึ้นมาอีกกรุ๊ป ไม่มีคอมโบชุดให้หรอกกูอะ <laughs> นี่นะต่อยหนักๆ เพราะกูทำไม่เป็น เออ โอ้ยมีเลื่อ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 ย เอาเลื่อยออกมา อย่างนี้ก็สวยสิ อิคิมัส เอ้ยโอ้โห ไร้เทียมทานกว่าเยอะ นี่ครับจัดการศัตรูทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว เอ้า อาลีมาช่วยแล้วครับใส่หน้ากากว่ะ
もう大丈夫だ。
เอาล่ะที่เหลือปล่อยเป็นเรื่องของฉันเอง
こちらは任せてくれたまえ。
はい。
โอเคค่ะ อ่ะกูต้องสู้อีกแล้วเนี่ย เยโดโชหญิง ผู้ถนัดการเตะครับ เป็นถึง ซี อี โอ บริษัท และยังเก่งด้วยนะเนี่ย เฮ้ย มีท่ามา มีท่ามา กดอะไรวะเมื่อกี้ กันเก่งนักเหรอ เขาเตะต่อได้ด้วยวะ <laughs> เจ๋งว่ะ อะไร ทำอะไร ชาร์จทำไม นี่ใช้เป็นน่าจะเก่งนะลีเนี่ย มันแบบคอมโบน่าจะเหมือนคล้ายๆหัวหลางครับ คือเตะเร็วแล้วก็เตะเยอะ เกี่ยวคอมันมา อื้อ เตะขา ทั้งบนและล่าง กูมีให้มึงหมด โอ้โอ้มีปืนด้วยขี้โกง โอ้โห เตะหัวกูเหรอ ไอ้สุด เออ เรียบร้อยครับ คอหักไปว่ะ <laughs> ทางนี้เร็วเข้า ได้ค่ะ อลิซ่าน่ารักอะถึงจะเป็นหุ่นยนต์ เอาละครับ ตัดกลับมาที่ฝั่งของเฮฮาชิครับ นีน่าเนี่ย เอาจริงนะ เคยเป็น
わしがいぬ間に
มือขวาของจินมาก่อนนะครับ
鉄拳衆の質も落ちたものよの。
จะยอมรับใช้เฮฮาชิจริงๆเหรอ ดูเหมือนว่ากองกำลังของพวกเราเนี่ย จะไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนะ
失敗すれば
จำเอาไว้
次はないと思え。
ฉันไม่ชอบให้โอกาสที่สองกับใคร สงสัยนีน่าต้องลง มือเองนะครับ
I'll have to handle this myself.
นี่ไง
Do you have the target in your sights?
เอาล่ะ เจอเป้าหมายหรือยัง
捕捉できています。
ยืนยันแล้วครับ
Prepare the SWAT team.
เตรียมหน่วยสวาทไว้
I'm going in.
ฉันจะเข้าไปเอง เยโด เอาละครับ สรุปตอนนี้นะครับ ก็มีความเคลื่อนไหวในหลายๆกลุ่มแล้ว ตอนนี้จินถูกพาตัวไปอยู่กับลาส อเล็กซานเดอร์สันนะครับ เฮฮาชิเองก็ได้รวบรวมกำลังโดยการไปร่วมมือกับคลาดิโอ ซึ่งเป็นกลุ่มหมอผีที่ทรงพลังที่สุดในโลกนะครับ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของลีชาวลานเนี่ยก็ได้ปลุกอลิซาขึ้นมาได้สำเร็จ ซึ่งอลิซามีความเชื่อมโยงกับลาส แล้วก็รู้จักกับจินด้วยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเดี๋ยวต้องรอชมครับ เพราะว่านีน่ากำลังจะบุกกองกำลังหน่วยสวาทไปหาจินแล้วด้วยนะครับ คราวหน้าคงเป็นการปะทะกันที่ใหญ่หลวงพอสมควร จะเกิดอะไรขึ้นนั้นรอติดตามได้ในคลิปหน้าครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่